พ่อขอตังค์ดิจะออกไปไหนอีกเหรอลูก จะไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ เพื่อนรออยู่เร็วๆดิ พ่อไม่ค่อยมีตังค์เลยลูก โอ๊ยงั้นไม่เอาก็ได้ ไปเลยค่ะ ทำไปอยู่เนี่ยรอนานแล้วนะ เซ็งว่ะพ่อกับแม่ถามอะไรไม่รู้มากมาย เงินก็ไม่ให้ อันนี้ไป แค่หายเซ็ง จะดีเหรอ ดีสิลองดิ ลองดู อยู่ไหนอะ ไม่มีลูก แม่แม่เห็นยาไหมยาอะไร
แพลว
แม่เห็นยาไหมพ่อ
ยาใช่ไหม แพลวติดยาใช่ไหมลูก
เป็นไรพ่อแม่หนูอยากได้ยา
ทำไมแพลวต้องเป็นคนอย่างนี้ทำไมแพลวต้องติดยาด้วยล่ะลูก
แม่หนูอยากได้ยา
รู้ไหมว่ามันไม่ดี
เออลูกพ่อแม่หนูขอโทษ
แพลวแพลว